ปาปรึกษาจัดบากหน้าจากประเทศ มุ่งสู่แก่ที่ประชา ดังว่ามา จะก็ตั้งกุลพล พอหรือเมื่อปากกายและยกนี้ใหญ่ ไม่เจอ เพื่อนำมากว่าผู้ฟัง และยกนี้ใหญ่ไม่เจอ เพื่อมากว่าผู้ฟัง นายนิพนธ์ พร้อมด้วยหนูนุ้ยแท่งและเด็ก เดินทางออกจากหมู่บ้านทุ่งมะขามเพื่อหางานทำแต่บัดนี้ ก็ยังไม่ประสบ ความสำเร็จใน การหางานทำ หรือว่ายังไม่สมหวังในครั้งนี้ ในเมื่อผิดหวังก็มานั่งพักอยู่บนศาลาข้างถนน ในขณะที่นั่งพักอยู่นั้นเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคนทั้งหลายตรงนี้ นั่น มาถึงศาลาเรากลางปักปีหน้ากันสักที มองสามปีที่ตามมา นึกแล้วน่าสงสาร ยังไม่ได้สักทีปีหน้าที่ทำงาน ต้องจากบ้านมากดแก้ว คิดและจุดใจ ขอเรียกร้องตั้งสามมา ตอนนี้มาไกลน้อง จึงเรียกร้องตั้งสามนายมาไกลน้อง พอแก้หน้ามองเปีย ตอนนี้น้ำตาไหล หันก็อยากจุดลำบากในหัวใจ พอหมดทางไปมาปรึกษา หน่วยหน้าเรื่องงานงาน สิ้นสุดกันแล้วชีวิตเรา เดินทางมาก็หลายวันแล้วพี่นุ้ย ไม่มีใครรับเราเข้าทำงานเลยหยุดเหยียดหมา หยุดปรือหลังก้นไอ้ตำหานยับแกก เราไปถึงจวนแรงไม่แรงอันในเปรตนั้นยืนโบกตรงอยู่หน้าปั๊ม กว่าก็รับเลยไอ้บ่าวเด็กปั๊มเหยียดแม่โบกตรงแล้วกูจัดเหยียดแม่ตั้นกว่าใจออกของลุย โหลปุ้นวีตรง โอ้คุณนึกว่ากว่าใจออกจากในเป้า มาโรมาโรกูจัดแล้วแหละนี่ เม็ดลั่นเปลี่ยนเม็ดรอกบาปแล้วจากเลี้ยวยังปลดปลด อ่าทำไม่ได้ต้องพื้น ทำยังไงพี่เท่งกลับบ้าน พี่เท่งจะกลับบ้านกลับไปจำปีได้ดิ กูพอออกจากบ้านในหน่วยนี้ก็ว่าอู้ตามแจงคน อยู่แต่บ้านถุงมาข้ามเราเจ้ากันมาเห็นตองเห็นนาเห็นวัวเห็นควาย อาชีพแต่แน่นอนที่สุดก็ทำนาโปรเก้า ให้การโปรเก้าก็ไปตามยาตาคำเหยียดผม ก้าวขึ้นไม่ขึ้นเห็นขึ้นอยู่แต่กับธรรมชาติให้คำว่าเราจะใจโวมนแรงเราจะใจปุ๋ยบำรุงใจปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเย็นทำให้ดินดีทำให้ ข้าวสมบูรณ์ไม่พุด ปุ๋ยไม่รู้จักรู้จักแต่ขี้กลางข้าวกับขี้หวน แต่ขี้กลางข้าวก็ไม่ได้แล้วจะก้าวไปคุยเขากว่าพระคนจับ จริงอ๋อจริง ทีนี้เราคาดความรู้คาดประสบการณ์กว่าพระโยบานเราไม่เห็นไร นี่กูออกจากบ้านมาไล่วัน คุมไม่รู้ชีวิตกู คุมคุม ไม่คุมเรือไม่คุมเรือเลย กูได้เห็นประสบการณ์กูเห็นน้องเจ้าวันหยิบนุ่มจีนใกล้อยู่มึงเลย ที่บ้านใกล้อ่าใกล้ก้องจำ บอกตั้นไว้ใจอย่าทุบอย่าเต้นไม่จากตุกจิ้งเคยเกลือดีปรีใกล้ครบเม็ดป้องจูรถแปลงวาด แห่งเดียวกันเนี่ยอายุดบตกเออ ป้องจักหวอกตุกยาง เราใกล้นุ่มจีนยิบใกล้ไม่ตันนั่นหมู่บ้านเราไอ้หน่วยหมู่บ้านถุงมาเข้า ถ้ากูจะกลับไปถึงเปิดร้านขึ้นใกล้ก้องจับ หน้าบ้านใกล้นุ่มจีน ก็เราทำได้ก็ทำกับวุ้นกันเลยเด็ก ทำใจทำได้แล้วกันไม่วุ้นเปล่าละ จริงเหรอ มึงเชื่อกูนะ นี่มึง มึงอีกใกล้กล้องเออ ต้องหมดว่ามึงใกล้นุ่มจีนนะจริง ไอ้ทีนี้กูมาตึงเป็นลูกกามาตึงเหยียบโกเต้ง ไม่ต้องใช้โกก็แบบ โลเพลงวะโกเถงไม่ใช่โกเพลง โกเต้ง ใช่อ่ะ อันพอกาก็เล่นกันอยู่กับมึงแหละ กับคนอื่นคนอื่นกูเล่นดีเอากินไรครับเออต้องหมดว่ากูเป็นลูกกาแล้ว มาจากเอิญคนมึงใจรู้จักโอ้ อ่ารับร้อยครับ รับร้อยครับ มาได้รับโดรา มาผมตามว่าคุณอีกกินอะไรเลยอ๋อในนมจีนจานนี่ครับอ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักเดี๋ยวแล้วครับ จัดการไปล้างมือต้องว่ากูมสะอาด ล้างมือเสร็จ จังหวัดปฏิรันนี้ ในมือไหนหยิบจานน่ะเออ มือไหนหยิบนุ่มจีนได้จาน เออ ให้คนอื่นกูว่ากิน เก็บผมนุ่มจีนก่อนอีกินไปคลุกไก่เหล่า กูกินนุ่มจีนใจไก่ไม่ใช่คลุกไก่ อันมือมึงว่าจะจอรู้ให้ดีว่าเหี่ยวได้นะ คนรอถึงก็บุคลิกไม่ให้ลำบากกัน มึงเอาทุนไหนคะ พี่เต้จะหาทุนที่ไหน ยืมต่อก็รอ อย่างดินอยู่แปลงหนึ่งกาว่าจำนองอาจำนองจำนอง ทำเนื้อจำนอง จำนอง จักทิบหลาย เอาแต่โดยจำเบิ้ลลงทุนใกล้จำเบิ้ล ไอ้เจ๋งเออ กูตกแล้วผัวเนอ มึงเออ กูลงทุนใกล้ก้องเจ็ดเบิ้ลผัวนเจนเดือนครึ่งพลึบ เป็นไงพี่หนุ่ยหมด เมียไปยืมเบี้ยน้องเคยมาเจ็ดเบิ้ล เปล่าเปล่า ตกแล้วตกแล้วแล้วมึงเจอกูจะเจงโบเจนก้องอุ้ยแล้วมึงธนาคารในยุติเตะจริงนะ ต่อกอต้อนมึงโลกันหยอจากไร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์โล ต่อกอต้อนมึงว่าแปลหวานเออแต่จำรับความรู้สึกของกู คำเต็มว่าเพื่อตอนนี้กันแจ้ง ซอยบ่ยืมรำเป็น กูตกแล้ววันก่อน เรื่องวันสุดท้ายอาปันไปวันเย็นตวงบาปหรือคุณนุ่ยได้แล้วยังถ้าไม่ได้ก็มีดำเนิน ตามกฎเกณฑ์หัวรอเดี๋ยวนะครับผมวิ่งเต้นเล่หันไปวันเย็นพ่อลุงเจ้าตึงไปแล้ว ได้แล้วยังกับคุณนุ่ย มึงได้ให้ไหมมาได้เถียงกันดิ ซอยกูรับไปคืนหนึ่งกูมาแต่น้อยตั้งห้าพัน อันนอนได้คืนห้าพันเลยปักยืมเขา นั่นเลย มึงอยากกามึงอยากกาอะไรถึงก็มึงเจอกูนะ กูตอกแล้วแต่บ่เจนแล้วเผื่อนว่าเจ้าปัญญาตายห้องไม่ใจรู้ว่ามันจะกินไม้เบียร์ ทำเพื่อเดินป้านหน้าด่านรอว่าเจ้ามันตื้อไปแล้วเหลื่อยคอนรับเม็ด ให้เดินไม่เดินเปล่าเดินไหนไปแล้ว <coughs> ต่อเจ้าเบิกเบียร์แล้วว่ะ เราว่าเอ้าทำได้ไหนนั่นดูทำบ้านก็ก็ต้องดูแก่แต่แต่แต่จะกระเบิกเบียร์เลยดิ ได้แล้วแล้วจะพื้นจองพื้นกระเล็กกระเล็กทำอยู่อ่ะ เคยว่ามันได้งเอง เราปอกานี่ไม่ตักคนเพื่อไม่กินได้ก่อนเด้อ เมียกูว่าหันควับ ให้แล้วจะถึงก่อนเดียว เมียกูจะลาดหัวกันกาเขาเนวเขาใจครึ่งนึงเต่าแก นายจังใหญ่เอ เมียกูว่า ไปตึงบีบนายจังใหญ่รอยจริงตำบานเอาตักขวดไปตัก เขามันจำควรแต่นั้นไป กระติ่งแดงกันทำมันกลางว้าว รถจ้องจังวะ จ้องกระติ่งแดงกันจ้องกวด กล้องทิพจ้องกันเอง เพียก็กล้องทิพจ้องดู ความเมื่อตึงหนังกิน กับเกมกันแล้วอย่าผมปลาเองปลา กินปีน เอา ปลาปลาเองยังเอ้ย ป้าจมเน่าป้าจมเน่ากองกลางปากน้อยตอนแรงกับเมียคุณ ป้าจมเน่าเลยกว่านัวอ้อมัวเตรียมใจใจน้ำปลา ใจพึ่งอยู่รถใจน้ำตาลน้อยน้อยปองกลางปากเมียกูทำให้เป็นก้อยเบิกตังอยู่ ความเหยียดแหม่มจ้ำรอยเลือมองตังพลิกหวน กูพลิกแล่เหยียดผมรับเม็ดไม่จะยังใจมันกันแล้ว รอยเหยียดผมมันตื้อไปเจนก้องลานเราดิ เห็นไม่ตีไปตายห้องเหยียดแหม่มพลิกไปปลายนี่ เราด้านกายจึงไม่ใจโจรล่ะ แต่โบเจนจ้องจันไงยังเหลาใกล้ห้องเจนจ้องจันเออ เจนพลูเจนจ้องจันกลางคืนแล้ว แกรถเครื่องแปลนมาตึงบีบแต่ปีปีปีแล้วบีบอยู่หัน ว่าใจเรายานกายได้ปิดเด็กไม่กำดอ ที่จ้องไงอย่ามันเคยกันรุนแรงนะ ปิดเด็กไม่กำก็ ว่าอะไรอ่ะ เขาอย่าทุบจ้องดิว่างั้นกล่องติบจ้องจำทิบบัวนี้กันดิ เขาอย่าทุบจ้องเต้ กล่องติบมัน เอาเบี้ยมาตอนกัน เจ็ดทิบ กูให้ตั้งตั้งตอนตั้ง อย่าทุบไม่ใช่กูเปิดตู้แต่ว่ากูอยู่ในต่างหน้าต่างเบียกันไปเอา พอรับควับ ลงได้ไปกันนะรอยนึง รอยมันจะไม่ไม่รอย โอ้เส้นร่องจันมันนั่นเอออยากแหลมลานกูน่ะกูนิ่ง ยิงปลื้อยิงโลกาในจิตร่าง โอ้เราไม่ได้ทำไรถ้าปนี้หน่อยเราเล่นพวกแดง รอย เดี๋ยวเล่นไปตามมันตามมันรบ ให้เจ๋งเออยุคนี้มึงเงินดูการราชการตำรวจมั้งนะเจ๋ง ทำไมพี่หนุ่ยอ๋อ เจ้าหน้าที่ตำรวจปั่นป่วนหมดแล้วเจ๋งจริง ปั่นเปลือ ปัญหามากในในสังคมมาถึงเรามึงแก่แล้วเด็กๆกูไม่นึกเลยว่ามึงอีออกมาคำนั้นนะ ว่าไอ้ก็ต่อสู้กับปัญหาการอยากคำต่อสู้กับปัญหาอื่น ให้เราคนจะตีจะคนจะมีความคิดไปนี้ อย่าไปจะตั้มให้ก็ต้องนักใจ การทำงานแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นในสังคมเนี่ยไม่ร้อย เชื่อกูนะ มึงคิดที่เล่นไปอ่ะผม เดือดร้อนเผื่อนไม้เผื่อนแปรเทียเพียเดือดร้อนมึงแปรก็เดือดร้อนครอบครัวมึง ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เหนื่อยตายเลยวันวันปัญหา ปัญหาธรรมชาติกับเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเหนื่อยปัญหาโจรผู้ร้ายจุกจุ่มก็ต้องเหนื่อยน้ำท่วมกันหน้าตำรวจเหนื่อย เหนื่อยเพราะเราตำรวจเนาะ มาเห็นเวลาน้ำกาลาติตีรถติดนะตำรวจต้องไปจัดการ เออ พ่อเมียตุบกันกับตำรวจไปเพลอเพลอตกด่ากันเหล่า กูไม่จริงจริงกูพูดด้วยความใจจริงเลยกูเห็นใจข้าราชการตำรวจมาแต่เพื่อน ข้าราชการอื่นเอาและเรายอมรับว่าเขาเหนื่อยแต่ว่า อันนี้จึงนายดูนักเตียงกับหลกปืนเตียงกับ ไอ้แล้วเงินต่อกำลังก้นตำพอได้แล้ว ตำรวจจับรถโลก ยายเขา เขารู้จักคนเติบตำรวจจับรถต่อรีดยายก็ วิ่งเต้นเหยียดผมซอย ให้ได้ยายหมดเป็นเบิ้ลไปเรียงนายเย้ยให้ได้ยายตำรวจเหยียดแม่ถ้าไปเปลี่ยนต่อรีดจึงเพื่อเบียน ปรำเรื่องเอิญ กูเกลียดนักหน้าไอ้คนประเภทนั้น กูเว้นดู กูน่าได้บวชเลยพี่ก็กว่าบ้าน ปล่อย เที่ยวมาตายโอ่งพึ่งโต๊ะไปนู่นหน่อยจ้นมัน ป่าบ้า จ้างปัญหาให้จังกลมตายไรไปเล่นปอกแดงกูตอกแล้ว โอ้ลาบแล้วตอกแล้วกู เล่นปอกแดงในหน้าตำรวจยิกปลือกูเล่นขึ้นต้นกูกาว่าตาขึ้นต้นแต่ตำรวจยิกกูตีเข้าเมืองคอน เล่นเข้าโคนเล่นเข้าโคนไปโคนแล้วแต่ยิกเลิกกูก้าวตาม ลานราคา ก้าวต่างลานราคากูตีไปออกที่แยกไอ้ที่แยกนาวันปลือไปออกสว่างปรามไปออกตำปันรา ปรามไปเวียงจ้าหยิกเลิกกูตีเข้าหน้าชาติว้า ปรามไปออกรุราชเปรียขึ้นปุ่นปินขึ้นรถเดเจียปรามกูแหลนในตึ้งเจียงเมื่อโอ้ แหลนนั่นนะแกกัดหน่นัดหน่อ ตึงในแหลนบนน้อยเลยปอกขึ้นดนอ๋อ เรือรถจอดอยู่กันตามกลัวไปไหนนะบ้าวกลัวแหลนนะ มาไปรถป้อม ปลเลยปลอดภัยที่พี่หนุ่ยปลอดภัยพี่เดี๋ยวไปโรงพัก จอยมวดแล้วเลยรถกันนั้น เลิกอย่าเล่นกันนั้น นี่จะทำอะไรพี่หนุ่ยทำอะไรไม่รู้เด็กกู เออว่าปนี้หนุ่ยจอยซื้อรถกันกว่าป้ารถกราวสองเบิร์ด จอยกี้โดยสาร เหลอ กูตุกแล้วมึงเออมึงเชื่อกูแต่งคนแก่รถเครื่องโดยสารนี่คือคนที่น่าเอ็นดูที่สุด เออเอ็นดูเรา ผมตำรวจกันนายหนู เล่รถเครื่องโดยสารมานายหนูเออ กี่รถเครื่องโดยสารในแต่งมึงเชื่อกูทั้งใจ พ่อคนโดยสารขึ้นกลวงตายเองเรื่อง ตาวกับร่างหยิกกรอบวัวอยู่แล้ว ตุกปลาดเปลี่ยงบันพลือก็ตาวปิดกุมปิดยางปิดปลัดลงเชี่ยเบียเป็น ปลาตาว่ากวาดปืนปลัดลงตายเชี่ยเบียดื้อมากันติดร่าง เพื่อเพื่อพี่น้องมันไม่เข้าใจเอาเปรียบเรา ดังคนเปรตลกเพื่อนตุกพี่น้องปลัดลงอียิงมึงแล้ว แล้วก้อยมันแกล้งนักคนหนึ่งแค่รถเหลืองโดยท่าน